นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ร่วมเปิดตัวนโยบายระดับชาติ คนไทยต้องมีงานทำอย่างเป็นทางการ เดินหน้าปฏิบัติการครั้งใหญ่ เพื่อแก้ปัญหาการไม่มีงานทำ ซึ่งเป็นหนึ่งในโจทย์สำคัญ และกระทบต่อความมั่นคงของประชาชนไทยในทุกมิติ ตั้งเป้าหมาย จัดหาตำแหน่งงานให้ได้กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น อัตราภายใน สี่ เดือน ผ่านความร่วมมือของทุกภาคส่วน และระบบการจัดหางานรูปแบบใหม่ที่ครอบคลุมทุกจังหวัดของประเทศ โดยปัญหาตกงานคือรากของวิกฤตหลายด้าน ต้องแก้แบบจริงจัง ทันที ตรงจุด กรมการจัดหางานทำหน้าที่เป็นกลไกหลักในการส่งเสริมการมีงานทำแก่ประชาชน ทั้งการประสานนายจ้างเพื่อขอตำแหน่งงานว่าง สนับสนุนการประกอบอาชีพอิสระ ส่งเสริมการฝึกอบรม upskill reskill ให้บริการข้อมูลตลาดแรงงาน และติดตามผลการบรรจุงานจากนายจ้างและสถานประกอบการ พร้อมเปิดตัวศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย แปดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงงานได้ง่ายขึ้น ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ
วันนี้นะคะในภารกิจของกระทรวงแรงงานวันนี้เนี่ยด้วยสภาพของเศรษฐกิจด้วยที่ชะลอตัวสิ่งที่วันนี้กระทรวงต้องทำงานเชิงรุกแล้วก็ต้องพุ่งเป้าจริงๆก็คือว่าวันนี้เนี่ยงานเนี่ยซึ่งก็เป็นทั้งความหวังแล้วก็เป็นทั้งโอกาสของคนที่ต้องหางานเป็นโอกาสทางชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอ่อเราจึงกลับมาที่กระทรวงว่าวันนี้เนี่ยภารกิจที่เรามีอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์หรือยังทำอย่างไรให้เอ่อเป็นการพุ่งเป้าให้ การทำงานของเราเนี่ยเกิดการ matching กันจริงๆก็คือเชื่อว่าจากแพลตฟอร์มที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยทำหรือ หลายๆช่องทางที่จะมีการ ลงทะเบียนการหางานอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยโครงการ หางานให้คนนะคะสร้างคนให้งานคือหนึ่งก็ได้มอบหมายให้กระทรวงให้กรมจัดหางานนะคะซึ่งเป็นหน่วยที่จะรับในเรื่องของ demand แล้วก็ในเรื่องของความต้องการของงานอยู่แล้วเนี่ยในทั่วทุกภูมิภาคด้วยนะคะว่าจากเนื้องานที่เราจากคนที่มีความประสงค์จะต้องการที่จะเข้าสู่ระบบงานนะคะในพื้นที่กับงานที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยมัน match กันไหมนะคะมัน match กันไหมมันมีช่องว่างอะไรไหมหรือว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราเจอคือ match ได้กับ match ไม่ได้ match ไม่ได้บางอย่างเนี่ยเกิดจากการที่ทักษะต่างๆอาจจะมีไม่ตรงกันบ้างหรืออาจจะเงื่อนไขบางอย่างของการใช้ชีวิตเนี่ยอาจจะเงื่อนไขของของของผู้ประสงค์งานอาจจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกภูมิภาคเนี่ยเป็นการทำงานแบบพุ่งเป้าทั้ง match แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาเรื่อง up skill re skill ด้วยเพื่อให้เป็นการตอบโจทย์ในส่วนของผู้ประกอบการนะคะส่วนในส่วนกลางเองเนี่ยในจากฐานข้อมูลที่เราลิงก์จากทางภูมิภาคด้วยเนี่ยแน่นอนที่สุดก็คือลิงก์มาที่ส่วนกลางด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เรามีเป้านะคะที่สี่เดือนเนี่ยที่เราจะต้อง ในการที่จะต้องหาเงินหาหางานให้กับคนหาคนให้กับงานในโครงการคนไทยต้องมีงานทำเนี่ยที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะคะ ห้าหมื่น ห้าหมื่นสอง ตอนนี้เนี่ยเป็น demand ที่มาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งมีค่อนข้างที่จะ ได้ได้อยู่แล้ว แล้วก็อาจจะต้องทำความท้าทายเพิ่มขึ้นเดี๋ยวก็ไปอีกเรื่องนึง แต่ในหนึ่งแสนเนี่ยขณะนี้เรามี demand ประมาณกว่า หกหมื่น ตำแหน่งนะคะอัตรานะคะที่เป็น demand จากฝ่ายผู้ประกอบการนะคะวันนี้แล้วก็อีก สี่หมื่น กว่าอัตราเนี่ยก็เป็น ที่เราจะจะต้องหาเพิ่ม คือณขณะนี้อย่างวันนี้เนี่ยก็เป็นการ เพิ่มความร่วมมือซึ่งจริงๆก็มีอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็ ขอความร่วมมือเพิ่มขึ้นมานะคะไม่ว่าวันนี้จะมีในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นหอการค้าสภาท่องเที่ยวนะคะกลุ่ม Minor นะคะ ซี พี โอ นะคะหรือ ถ้าไม่โฮเว่ยนะคะอาจจะวันนี้มีหลายท่านมากๆที่อาจจะอาจจะได้ไม่กล่าวกล่าวถึงทั้งหมดนะคะวันนี้ก็ได้มา มาร่วมเป็นพันธมิตรพลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนให้คนไทยของเราเนี่ยเข้าสู่ระบบการทำงานให้เป็นให้มีงานให้มีรายได้แล้วก็ให้มีความหวังในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพต่อไปค่ะก็อันนี้ก็เป็นเป้าหมายเบื้องต้นที่ เราต้องช่วยกันขับเคลื่อนก็ต้องขอบคุณทาง พันธมิตรนะคะ ทุกภาคส่วนนะคะผู้ประกอบการเครือข่ายที่ กระทรวงแรงงานเองคงเดินไปไม่ได้ถ้าปราศจากทุกท่านที่จะช่วยกันในการที่จะช่วยสนับสนุนให้คนไทยในการเข้าถึงงานตลอดจนในเรื่องของกระทรวงแรงงานเองเราก็พร้อมในการที่จะหางานให้กับคนสร้างคนให้กับงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ upskill reskill นะคะซึ่งขณะนี้ก็ ทำงานร่วมกันค่ะ demand ที่ คนที่ประสงค์จะ apply งานสมัครงานเนี่ยในภูมิภาคเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ก็เลยมุ่งว่าอยากให้พุ่งเป้าก็คือว่าให้ห้าเสือนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมจัดเนี่ย เอา คนที่สมัครงานมาเนี่ยแล้วก็มา match กับว่าผู้ประกอบการอาจจะต้องไปหาผู้ประกอบการคือไม่ต้องรอผู้ประกอบการมาหาอาจจะต้องเชิงรุกไปหาผู้ประกอบการว่า บน ความต้องการที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยคนที่สมัครงานเนี่ยกับงานที่เขาต้องการหาเนี่ยมันเจอกันไหมนะคะคือส่วนหนึ่งเนี่ยเจอกันก็ก็แมทช์กันได้ส่วนหนึ่งที่อาจจะช่องว่างของการเรื่องของการพัฒนาทักษะต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเงื่อนไขบางอย่างที่ทักษะที่อาจจะไม่ตรงกันอันนี้เนี่ยกรมพัฒนาฝีมือเนี่ยก็ต้องเข้ามาช่วย support มาช่วยมาช่วยเติมเต็มตรงนี้ส่วนอาจจะมีบางกลุ่มที่อาจจะมีเงื่อนไขที่ที่มากกว่านั้นแต่ถ้าไม่ได้มีเงื่อนไขของการที่จะต้องอยู่ใกล้บ้านเนี่ยจริงๆแล้วส่วนกลางของเราก็มี เครือข่ายพันธมิตรนะคะซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ๆจริงๆก็กระจายอยู่ทุกๆภูมิภาคก็ทำงานร่วมกันอยู่ตลอดค่ะหนึ่งห้าศูนย์หกนะคะตลอดจน ในเว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แอปพลิเคชันแล้วก็แอปพลิเคชันไทยไทยมีงานทำนะคะสามแอปพลิเคชันซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้บอกให้ทางมอบหมายให้ทางกระทรวงนะคะกรมจัดแล้วก็ทุกหน่วยงานเนี่ยได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่าจริงๆอ่ะเรามีกลไกอยู่แล้วก็อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนที่อาจจะยัง หางานยังไม่ได้นะคะ ได้เป็นช่องทางที่จะได้มาเจอกันกับผู้ประกอบการ ตลอดจนในส่วนของพัฒนาฝีมือเนี่ยเราก็ทำเรื่องของอาชีพอิสระด้วยนะคะ นอกเหนือจากบางคนเนี่ยคำว่างานอาจจะไม่ได้หมายถึงทำในสถานประกอบการอย่างเดียว แต่หมายความว่าคุณมีงานมีรายได้ อาจจะเป็นงานที่อยู่บ้าน แต่สามารถจะเพิ่มทักษะบางอย่าง ขายของออนไลน์ หรือจะทำ ใดๆก็ตามแต่นะคะจะก็สามารถที่จะพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับอย่างเช่นเราต่างจังหวัดตอนนี้เราก็ทำเรื่องสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ยก็ก็สามารถที่จะมีอาชีพแล้วก็ไปเสริมกับเวลามีจัดตลาดนัดอย่างเงี้ยก็สามารถมี รายได้ได้ มีงานแฟร์ระดับภูมิภาคเนี่ยห้าภูมิภาคนะคะเดี๋ยวจะมีเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมี
เชียงราย
เชียงรายแล้วก็มีหนองคาย
หนองคายครับ
สงขลานะคะก็ ก็จะมีเป็นเป็นระดับภูมิภาคแต่สำหรับ คนที่เป็นทุกปีที่ก็จัดใหญ่ทุกปีก็คือ Job Fair ที่จะเกิดขึ้น Job Expo นะคะที่ที่ที่กรุงเทพมหานครซึ่งก็จะจัดในเดือน
จ็อบเอ็กซ์โป ศูนย์ศูนย์ศูนย์สิริกิติ์ในเดือนมกราคม
ในเดือนมกราคมนี้ก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนะคะซึ่งก็อันนี้ก็ใครที่สนใจเรื่องงาน ให้มาพุ่งเป้ามาได้เลยในส่วนกลางนะคะที่ที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการจุดจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็จะมีอย่างที่กล่าวมาพันธมิตรบริษัทที่ใหญ่ๆนะคะพร้อมค่ะที่จะมารอแล้วก็มาคุยกับท่านในการเข้าหางานได้ค่ะ